Sakura Art Space
เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วขั้นแรกนะเราจะใช้ด้านหลังของจานกระดาษกับสีครีมพาร์ทอันนี้เป็นสีเทียนเนื้อครีมจากแบรนด์โทรุที่มีถึง ยี่สิบสี่ สีเลย น้องๆสามารถเลือกสีที่ชอบแล้วก็ระบายลงบนจานกระดาษได้เลยนะ ส่วนพี่เอื้อมจะใช้เป็นสีดำกับสีส้มเพื่อจะเข้ากับธีม Halloween ในวันนี้นะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลย แล้วก็ตัวนี้นะก็จะหมุนได้ด้วย น้องๆจะเห็นว่าสีเนี่ย ระบายง่ายแล้วก็นุ่มลื่นมากแทบไม่ต้องออกแรงเลยนะคะ น้องๆสามารถระบายไปทั่วๆเลยนะ แต่ว่าไม่ต้องระบายเต็มพื้นที่มากก็ได้เหลือสีขาวๆไว้แล้วเดี๋ยวพี่เอื้อมจะมาบอกในขั้นตอนต่อไปว่า ทำไมถึงไม่ต้องระบายเต็มพื้นที่ มาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคพิเศษของสีครีมพาร์ทนะ ที่สามารถระบายน้ำได้ด้วยพี่เอื้อมจะใช้พู่กันเนี่ยจุ่มน้ำแล้วระบายลงบนจานกระดาษนะคะ เมื่อระบายลงไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสีสดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วไอ้พื้นที่ที่เราระบายไม่เต็มเนี่ย เทคนิคการระบายน้ำมันก็จะช่วยเติมเต็ม น้องๆระบายไปทั่วๆเลยนะคะ แล้วมันก็ยังสามารถช่วยประหยัดสีได้อีกด้วยนะ ขั้นตอนต่อไป เราจะใช้เป็นดินน้ำมันแบบเส้นนะคะเพื่อทำตาของเจ้าแมงมุมตัวนี้ โดยพี่เอื้อมจะใช้สีดำ เอามาขดเป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วเราก็ใช้กาว ติดลงไปได้เลย ต่อมาเราจะทำปากของแมงมุมกันนะ พี่เอื้อมจะใช้สีชมพู นี่แล้วน้องๆก็ค่อยๆหักให้มันเป็น เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ทากาวติดลงไปได้เลยค่ะ อืม แมงมุมตัวนี้ยังขาดอวัยวะสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือขานั่นเอง พี่เอื้อมก็ใช้ใช้ดินปั้นแบบเส้นตัวเดิมนี่แหละ ใช้ทำขานะ น้องๆก็เลือกสีที่ชอบมาได้เลย นำสองสี แล้วก็นำมาบิดเข้าหากันนะคะ น้องๆทำทั้งหมดแปดเส้นนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้องๆก็ใช้กาว ติดขาได้เลยทั้งแปดขาเสร็จแล้วนะคะ น้องๆก็ค่อยๆดัดขา ทั้งแปดเส้นเลย ให้มันเหมือนขาของแมงมุมนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นวันนี้พี่เอื้อมขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย